ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
สามหมื่นเศษนะครับก็เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณสี่ล้านหกแสน
การอิสลามประจำจังหวัดก็มีกรรมการ สักท่านหรือสองท่านก็บอกเอออยากจะเปิดโรงเรียน นะครับ พื้นที่ปลอดภัยคนปลอดภัย จากโควิด สิบเก้า ก็ยังพูดกับท่านนายแพทย์เลยบอกเอ๊ะก็น่าจะ ดูในของในเรื่องของการ ตัว เอ ที เค นะครับ
ที่เป็นแยกรายอำเภอครับครับข้างบนจะเป็นเรื่องของอัตราป่วยในของแต่ละให้เป็นสีเหลืองก็ที่อำเภอหลักๆเออทางตัวอย่างเช่นเมือง
นะครับดูปริมาณน้ำฝนนะครับวันนี้ผมส่งให้ทางกลุ่มเฉพาะกิจดูนะครับฝนตกเยอะก็ต้องอย่าให้ สิ่งที่ไม่ดีไปสื่อสู่
ต่อไปครับ เรื่องของการใช้เตียงตอนนี้เราลดลง
นะครับซึ่งทุกอย่างผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับ ของพวกเราเองอันไหนต้องให้ชาวบ้านทำโดยไม่ต้องใช้งบ
นราธิวาสตอนนี้ยังไม่มีโอไมครอนในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ใช้งบจัดยั้งนะครับเรื่องการซื้อ เอ ที เค ครับไปต่อไปครับ ที่สี่ สองจุดศูนย์เก้า นะครับไปต่อไปครับ นักเรียนนะครับก็ค่อนข้างจะขยับน้อยแล้วนะครับอยู่คือ สี่จุดเก้าสอง สบค สบคนะครับสถานการณ์โรคตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นที่ แล้วก็เป็นตรวจครั้งที่สองที่เคยตรวจด้วย เอ ที เค ที่จะปรับเป็น อาร์ ที พี
ชื่อมันก็เก๋ดีนะสระที่ว่าทางหอปูเราไม่ทุกคน <laughs> เอานะโอเค